คุณผู้ชมคะ คงจะได้เต็มอิ่มกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานคอนเสิร์ตการกุศล Love is in the air เพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีไทยทีวีสีช่อง สาม ซึ่งงานนี้ได้ขนเอาบรรดานักแสดงของทั้งช่องมาทั้งโชว์ร้องและโชว์เต้น แต่ใครจะรู้บ้างว่าเบื้องหลังของการแสดงอันแสนจะลื่นไหลและสนุกสนานนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ในวันนี้เจจึงจะขออาสาพาไปชมบรรยากาศในวันซ้อมพร้อมกับตากล้องส่วนตัว
ไปถามนิดนึงว่าเขามาจากไหน สวัสดีครับพี่โมเดิร์นครับ น้องมาจากไหนคะ
เอ้ยเป็นตากล้องที่กล้ามดีมาก น่าเอ็นดูโธ่ตั้งอกตั้งใจทำงานไปอีก ในส่วนของค่าจ้างนั้น เจ๊ก็คงไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจากร่างกายและก็หัวใจของเจ๊ สนใจจะรับไปเลยไหมคะคุณเนาะอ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 ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่หมากได้รับรู้ถึงค่าตอบแทนกับการทำหน้าที่ตากล้องตะลุยแล้ว หมากก็รีบวางกล้องแล้วก็หันไปซ้อมคอนเสิร์ตอย่างหนักหน่วงทันที เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ ไม่ได้หนักหน่วงในเรื่องของการซ้อมคอนเสิร์ต แต่เป็นการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเนี่ยนะ หมากคะ จะขึ้นคอนเสิร์ตจำเป็นต้องฟิตเบอร์นี้เลยเหรอคะเนี่ย
ก็มันฟิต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  มันฟิตเปรีย
คุณผู้ชมคะ นอกจากหมากปริญซึ่งมีความฟิตเต็มเหนียวแล้ว ในส่วนของเพื่อนสนิทอย่างณเดชน์นั้นก็ไม่น้อยหน้า
ที่แบบเขาทำ
แอะแอะ มาในท่าโยคะยืดกล้ามเนื้อซึ่งก็ดูจริงจังมากเช่นกัน แอะถ้าโทษนะคะณเดชน์จริงจังกับการยืดเส้นเบอร์เนี้ยไม่ทราบว่ากำลังจะขึ้นคอนเสิร์ตหรือกำลังจะลงแข่งโอลิมปิกกันแน่คะคุณเนาะอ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 ัง คุณผู้ชมคะ ย้ายกลับมาดูอีกหนึ่งคู่จิ้นนั่นก็คือโป๊ปและมิวซึ่งในการแสดงครั้งนี้ทั้งคู่จะต้องขึ้นไปร้องเพลงกันบนกระเช้าที่ลอยอยู่เหนือเวที งานนี้มิวนิษฐาหญิงสาวผู้แสนจะบอบบาง ก็รู้สึกมีความหวาดหวั่นเล็กน้อย
กลัวมาก เสียวอ่ะเป็นคนกลัวความสูงอยู่แล้ว แต่ดูมิวจะไม่กลัวเท่าไหร่มิวเฉย
ตายตาย ไม่ใช่มิวที่หวาดหวั่น แต่เป็นโป๊ปที่อย่าเรียกว่าหวาดหวั่นเลยค่ะ ขอให้ใช้คำว่ากลัวจะตรงกว่า คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าโป๊ปนั้น
กลัวมาก
อืม ออกอาการชัดมากว่ากลัว แต่ด้วยสปิริตของความเป็นพระเอก โป๊ปจึงฝืนก้าวขึ้นกระเช้าไป และใช้ชีวิตอยู่บนกระเช้า อย่างเกรงไปทุกภาคส่วน โอ้ย ไหวไหมคะป๊อบ
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ย มิวก็แกว่งจังเลยมิวอ่ะแบบ กลัวนะกลัวพี่กลัวนะครับ แล้วก็บอกมิวอย่าโยกมาก เสียวเสียวร่วง
คุณผู้ชมคะ และอย่างที่เห็นกันแล้วว่าการซักซ้อมคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ดำเนินไปจนกระทั่งถึงดึกดื่น ใช้คำว่าเช้าเลยดีกว่า งานนี้นักแสดงบางคนจึงมีบางอย่างอยากจะระบายให้เจ้ได้รับฟัง
พรุ่งนี้จะคอนเสิร์ตครับ เรากำลังซ้อมกัน นี่เป็นการซ้อม
Banana banana banana
นี่เป็นการซ้อม
Banana.
ซ้อมครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อพรุ่งนี้โดยเฉพาะครับ เมื่อคืนทีมงานนอนกันตีกลับบ้านตีสามครับ
ตีห้าค่ะ
อ่ะ แต่เจ๊ก็คงจะฟังไม่รู้เรื่องอะค่ะเพราะมีใครบางคน คอยขัดอยู่ตลอดเวลา อ่ะอย่าค่ะ ช่วยลุกไปเล่นตรงนู้นก่อนนะคะเลิก
Would you like a banana?
No thanks.
คุณผู้ชมคะ และอย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะมีการแสดงของคู่จิ้นทั้งหลายในขณะซ้อมแต่ละคู่จึงต้องใกล้ชิดกันเพื่อความลื่นไหลในการรับส่งอารมณ์ แอะ เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
อย่างนี้นะลูกตอนนี้วันนี้ขอความร่วมมือว่าน้องๆเสร็จแล้วกลับมานั่งที่
อ๋ออ๋อ โอ้ยตายตาย หวานไปเอก แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น โอ้ย เจจะเป็นลม อ่ะเกรทคะจิคะ สรุปว่าพรุ่งนี้จะให้เจ๊จัดแถลงข่าวเลยไหมคะคุณนะอ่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 ะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่อาจหาคำคำไหนมาเพื่ออธิบาย
คุณผู้ชมคะ ในการซ้อมคอนเสิร์ตนี้ เป็นอันรู้กันดีว่าต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมากดังนั้นเมื่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงดึกดื่นนักแสดงบางคนจึงเกิดอาการหิวจนต้องหาอาหารเบาๆมารองท้อง เอ๊ะเอ๊ะ บิงซูเนี่ยนะ เบามากจริงๆค่ะเธอคน คุณผู้ชมค่ะในขณะที่บางคนไม่ได้แคร์แม้แต่น้อยกับการกินอาหารยามดึก แต่ใครบางคนกลับมีความกังวลเป็นอย่างมาก
Honey toast honey toast
ไม่ เกลียดมัน
พี่นะ
เธอแล้วพรุ่งนี้ชุดโคตรรัดเลยนะ
เมื่อหมากปริญได้รู้ซึ้งถึงความจำเป็นที่จะต้องผอมของมากกี้ หมากนั้นจึงปลอบโยนมากกี้อย่างอ่อนโยนเพื่อให้มากกี้มีกำลังใจในการอดทนไม่กินอาหาร
อ้วนแล้วจะไปหนักหัวใคร จะไปหนักหัวใคร
คุณพระ ร้องเพลงบิ้วไปอีก และผลจากเสียงเพลง ประกอบกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว ก็ทำให้มากกี้นั้น
ไอชิมนิดนึงก็ได้ แค่ชิมนะ แค่ชิม
จบอนาถอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
อดใจไม่ไหว ต้องมา